เรื่องราวของพระนักปฏิบัติหัวก้าวหน้าอดีตเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชที่เป็นโศกนาฏกรรมและตำนานการยืนหยัดต่อสู้กับอำนาจอธรรมบนพื้นฐานแห่งสันติวิธีในพุทธศาสนาเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้มีอำนาจทั้งทางศาสนจักรและอาณาจักรได้พึงสังวรกับเรื่องราวของพระพิมลธรรมอาจอาสโภ ในยุคที่บ้านเมืองเป็นเผด็จการโดยเฉพาะก่อนปี สองพันห้าร้อย สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีจนถึงสมัยจอมพลสฤษดิ์ครองอำนาจพระพิมลธรรมต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้งความริษยาและการคุกคามของผู้มีอำนาจทั้งทางตรงและทางอ้อมถึงขั้นที่พระที่ปองร้ายท่านต้องยืมมือรัฐบาลเผด็จการสมัยนั้นเข้ามาใช้อำนาจแทรกแซงเพื่อกำจัดท่านออกไปจากวงการสงฆ์ดังวลีที่ต่างรับรู้เกี่ยวกับความคิดของพระผู้มีอำนาจเหนือกว่าและสูงสุดในสมัยนั้นว่าจะทำพระพิมลธรรมให้เป็นพระมหาอาจและจะทำพระมหาอาจให้เป็นนายอาจในที่สุด นับย้อนไปพระพิมลธรรมบรรพชาหรือบวชเณรตั้งแต่อายุสิบสี่อุปสมบทหรือบวชเป็นพระภิกษุสอบได้ปริญญาธรรมแปดประโยคที่วัดมหาธาตุเป็นครูพระสอนประจำสำนักที่นั่นถึงเจ็ดปีคือระหว่างปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จากนั้นถูกส่งไปเป็นเจ้าอาวาสวัดสุวรรณดารารามที่อยุธยาทำงานฟื้นฟูพระพุทธศาสนาที่นั่นไม่ต่ำกว่า สิบหก ปีจนถึงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้เลื่อนชั้นตามลำดับเป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมไตรโลกาจารย์ก่อนกลับมาเป็นเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุที่กรุงเทพ หนึ่งปีถัดมา สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง เป็นพระราชาคณะชั้นเจ้ารองสมเด็จที่พระพิมลธรรมระหว่างนี้ยังได้รับแต่งตั้งเป็นสังฆมนตรีว่าการองค์การปกครองถึงสี่สมัยซึ่งยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองการเมืองการศาสนาไทยก็เหมือนค่อยๆเข้าสู่ยุคมืด ความขัดแย้งและความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับพระพิมลธรรมเพราะได้สร้างสรรค์งานทางด้านการศึกษาและการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างใหม่ที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวงการสงฆ์ตามหลักวิชานั้นงานสำคัญสำคัญที่พระพิมลธรรมได้บุกเบิกไว้ในยุคนั้นอย่างน้อยมีสามประการคือการขอพระอาจารย์ฉันธรรมาจริยะจากประเทศพม่ามาช่วยสอนพระอภิธรรมปิฎกในเมืองไทยราวปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก การส่งพระภิกษุไปศึกษาต่อต่างประเทศซึ่งสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้แต่สมัยก่อนถือเป็นสิ่งใหม่ที่ท้าทายต่อโลกทัศน์แบบไทยๆและเป็นเหมือนความมหัศจรรย์ของพระที่แต่ก่อนมีแต่ลูกหลานเจ้าขุนมูลนายเท่านั้นที่ข้ามซีกโลกไปเรียนต่างด้าวต่างแดนได้ประการที่สามคือการฟื้นฟูวิปัสสนาธุระคือตั้งสำนักวิปัสสนากรรมฐานขึ้นที่วัดมหาธาตุเป็นแห่งแรกเป็นบุคคลแรกที่นำการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่หรือแบบยุบหนอพองหนอจากพม่าเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทย พระพิมลธรรมยังผลักดันความคิดก้าวหน้าหลายอย่างที่ท้าทายความรู้สึกของคนยุคนั้นและต่อมหาเถรสมาคมสมัยนั้นด้วยไม่ว่าจะเป็นการไม่ออกกฎห้ามคอมมิวนิสต์บวชในพระพุทธศาสนาซึ่งรัฐไทยสมัยจอมพลป.ออกพรบป้องกันคอมมิวนิสต์ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม รวมทั้งการนำคณะสงฆ์ไทยไปร่วมสังคายนาพระไตรปิฎกที่กรุงย่างกุ้งประเทศพม่าท่ามกลางอคติของคนไทยและพระไทยต่อประเทศเพื่อนบ้านตลอดจนการนำพระพุทธศาสนาไปเผยแพร่ที่ต่างประเทศรวมถึงการทำงานร่วมกับองค์กรฟื้นฟูศีลธรรมจากต่างประเทศหรือที่คนทั่วไปรู้จักชื่อย่อว่า เอ็ม อาร์ เอ ที่ให้ความสำคัญกับทุกศาสนาซึ่งงานเหล่านี้ทำให้พระมหาเถระระดับสังฆนายกในสมัยนั้นคือสมเด็จพระวรรณรัตน์ปลดกิติโสพลมหาเถรและสังฆมนตรีบางรูปรวมทั้งอธิบดีกรมการศาสนาสมัยนั้นต่างคัดค้านและวิพากษ์วิจารณ์จนเกิดพลังกดดันและความขัดแย้งขึ้นในสังฆสมาคมชั้นสูงเห็นได้จากเมื่อพระพิมลธรรมได้นำพระภิกษุที่จะเดินทางไปศึกษาต่อต่างประเทศไปกราบลาสังฆนายกขณะนั้นคือสมเด็จพระวรรณรัตน์กิติโสพลเพื่อรับโอวาทและอนุโมทนาแต่ได้รับวาทะอันสะท้อนถึงความขัดแย้งและทัศนคติภายในว่าท่านพิมลธรรมเอ๋ยท่านจะเอาดีไปถึงไหนการพระศาสนาในเมืองไทยเราดีที่สุดอยู่แล้ว ในห้วงนี้สังคมการเมืองไทยและของโลกอยู่ภายใต้อุดมการณ์แบบยุคสงครามเย็นทุกอย่างในโลกแบ่งเป็นขาวดำสองขั้วแห่งความเป็นปฏิปักษ์แน่นอนว่ารัฐไทยอยู่ค่ายอเมริกาแอนตี้โลกคอมมิวนิสต์และมีกฎหมายปราบภัยแดงออกมาซึ่งเป็นเครื่องมือให้ผู้มีอำนาจหรือผู้ที่ขัดแย้งกันใส่ความฝ่ายตรงข้ามว่าเป็นภัยความมั่นคงได้โดยง่ายหรือใช้ข้อหาคอมมิวนิสต์ทำลายฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองและในวงการสงฆ์ก็เช่นกันพระพิมลธรรมก็ผจญมารในการนี้ด้วยอย่างเลี่ยงไม่ได้
การที่พระพิมลธรรมได้พัฒนาวงการศาสนาไทยรวมทั้งร่วมสังคายนาพระไตรปิฎกกลับเป็นภัยกากจากเป็นแรงริษยาและการเมืองหลังปี สองพันห้าร้อย นำมาสู่ยุคมืดของทุกวงการติดตามรายละเอียดได้จากรายงานครับ
ช่วงก่อนปี สองพันห้าร้อย แม้มีความพยายามทำลายพระพิมลธรรมด้วยข้อหาคอมมิวนิสต์แต่รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามเข้าใจข้อเท็จจริงพระพิมลธรรมจึงดำรงแนวทางธรรมต่อมาได้ ล่วงเข้าปี สองพันห้าร้อยสอง ยุคจอมพลผ้าขาวม้าเรืองอำนาจสมเด็จพระวรรณรัตน์กิติโสพลซึ่งถือเป็นปฏิปักษ์อย่างเปิดเผยต่อพระพิมลธรรมได้รับการสถาปนาเป็นพระสังฆราชองค์ที่สิบสี่ ไม่มีชื่อของพระพิมลธรรมเป็นคณะสังฆมนตรีชุดใหม่แต่เป้าหมายปลายทางของพระผู้มีอำนาจคือจะทำพระพิมลธรรมให้เป็นพระมหาอาจและจะทำให้เป็นนายอาจในที่สุด ต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสาม สมเด็จพระมหาวีระวงศ์สังฆนายกสมัยนั้นทำหนังสือกราบทูลพระสังฆราชกิติโสพลใส่ความพระพิมลธรรมว่าเสพเมถุนทางเวชมรรคกับลูกศิษย์จึงต้องพ้นออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุในเดือนตุลาคมโดยไม่มีการสอบสวนรับฟังข้อเท็จจริงแต่อย่างใด และในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสาม จอมพลสฤษดิ์ถอดพระพิมลธรรมออกจากสมณศักดิ์กลายเป็นพระมหาอาจตามอาญาสิทธิ์แห่งมิจฉาทิฏฐินั้นแล้ว แม้ถูกปลดจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุลงเป็นเพียงพระลูกวัดและถอดยศจากพระพิมลธรรมเป็นเพียงพระอาจอาสโพแต่ความพยายามจะกำจัดท่านให้พ้นออกจากการดำรงสมณเพศให้ได้ขยับบันไดขั้นสามขั้นสี่ทีละขยักโดยวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้า เวลาเที่ยงครึ่งผู้กำกับการตำรวจนครบาลพร้อมเจ้าหน้าที่จำนวนมากได้บุกไปล้อมจับกุมพระมหาอาจผู้เป็นอดีตพระพิมลธรรมถึงกุฏิในวัดมหาธาตุโดยตั้งข้อหากระทำการอันเป็นคอมมิวนิสต์เป็นภัยความมั่นคงมีโทษถึงขั้นประหารชีวิต วันเดียวกันได้ถูกจับสึกทันทีแม้ท่านต้องการสู้คดีในเพศบรรพชิตแต่พระผู้มีอำนาจไม่ยินยอม จึงได้ทำหนังสือปฏิญาณตนร้องขอความเป็นธรรมครั้งสุดท้ายมีข้อความที่ชาวพุทธยากจะลืมว่า กระผมจะขอความกรุณาอีกคือไม่ยอมสึกตามข้อบังคับอันมิชอบด้วยพระธรรมวินัยและกฎหมายนั้นจะยอมเอาชีวิตบูชาพระรัตนตรัยไปจนถึงที่สุดและกระผมจะยังปฏิญาณเป็นพระภิกษุในพระศาสนาอยู่ตลอดไปถึงแม้จะมีผู้ใจโหดร้ายทารุณแย่งชิงผ้ากาสาวพักของกระผมไปกระผมก็จะนุ่งห่มผ้ากาสาวพักชุดอื่นแทนซึ่งกระผมมีสิทธิตามพระธรรมวินัยและกฎหมายจึงขอให้ท่านเจ้าคุณผู้รู้เห็นอยู่ณที่นี้โปรดทราบและเป็นสักขีพยานให้แก่กระผมตามคำปฏิญาณนี้ด้วย นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้า เป็นต้นมาพระพิมลธรรมหรือพระมหาอาจต้องจำพรรษาในห้องขังกรมตำรวจสันติบาลกองหนึ่งเรียกกันในหมู่ผู้ถูกคุมขังว่าสันติปาลาราม โดยเป็นดังพุทธพจน์และสัจธรรมที่หัวใจที่มั่นคงในธรรมย่อมมีความหาญกล้าและเบิกบานในธรรมนั้นเป็นธรรมดาไม่มีพยานอันตรายใดๆจะมาทำให้หวาดกลัวเสียกำลังใจไปได้ ทางฝ่ายกลุ่มพระเถระชั้นผู้ใหญ่ผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นั้นก็มีการสูญเสียและการเปลี่ยนแปลงทางอำนาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันเพราะพระสังฆราชกิติโสพลได้สิ้นพระชนม์ลงเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ส องพันห้าร้อยห้า หลังจากที่เกิดเหตุการณ์จับกุมพระพิมลธรรมไปคุมขังไม่กี่เดือน สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ญาโนทโยมหาเถรได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชสืบแทน ส่วนจอมพลสฤษดิ์ก็ได้ตายลงในปีถัดมา ทรัพย์สินมากมายถูกยึด หลังเมียน้อยมากมาย แย่งชิงสมบัติหลายร้อยล้านที่ช่อฉนมาไว้ใต้ผ้าขาวม้าจอมพล โดยจอมพลถนอมกิติขจรสืบทอดอำนาจต่อนำประเทศจากยุคข้ารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเข้าสู่ยุคสามทรราช แต่คดีของพระพิมลธรรมยังคงยืดเยื้อกว่ากรมตำรวจจะยื่นฟ้องต่ออัยการศาลทหารได้ล่วงเข้าปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยเก้า ศาลทหารกรุงเทพในรัฐบาลจอมพลถนอมจึงได้นัดสืบพยานหลายครั้งใช้เวลานานถึงสามปีระหว่างนั้นบรรดาพระภิกษุสามเณรและสาธุชนหลายพันชีวิตได้พากันยื่นจดหมายร้องขอความเป็นธรรมให้กับพระพิมลธรรมและเรียกร้องให้มีการพิจารณาคดีนี้เพื่อพิสูจน์ความจริงอยู่ไม่ขาดสาย กระทั่งวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยเก้า ในเวลา สามโมงเช้า เก้านาฬิกาศาลทหารมีคำวินิจฉัยพิพากษาคดีที่ยืดยาวเป็นเอกสารหนาถึง หกสิบแปด หน้าพิพากษายกฟ้องโจทก์และปล่อยจำเลยพ้นข้อหาไปรวมระยะเวลาที่ท่านถูกคุมขังอยู่ในคุกสันติบาลโดยไม่มีความผิดใดๆเป็นเวลานานถึงห้าพรรษาจึงค่อยกลับมาพำนักอยู่วัดมหาธาตุดังเดิมท่ามกลางความชื่นชมยินดีและการยอมรับของคณะสงฆ์วัดมหาธาตุเกือบสิบปีต่อมาในปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด สำนักนายกรัฐมนตรีประกาศให้คืนสมณศักดิ์ให้พระพิมลธรรมดังเดิมและได้กลับคืนสู่ตำแหน่งกรรมการและเป็นนายกสภามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก่อนจะกลับคืนสู่ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หากรวมระยะเวลาตั้งแต่ที่ต้องต่อสู้กับอำนาจอยุติธรรมจนถึงวันที่ได้รับสมณศักดิ์และตำแหน่งกลับคืนดังเดิมเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ปี โดยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระพุทธาจารย์เป็นกรรมการมหาเถรสมาคมโดยตำแหน่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชและบั้นปลายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พระพิมลธรรมเป็นเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก นับว่าจากพระพิมลธรรมเป็นพระมหาอาจแต่ไม่จบลงที่นายอาจตามแรงริษยาที่จ้องล้มล้างหากแต่คุณธรรมความดีที่ความเท็จจะบิดเบือนหรือกลบเกลื่อนทำลายลงไปไม่ได้นั้นได้นำพาเด็กชายจากสามเณรอาจมาถึงชั้นสมเด็จพระพุทธาจารย์เป็นถึงเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกมีศักดิ์และสิทธิ์ที่จะเป็นพระสังฆราชได้ตามกฎหมายทั้งของพระและของโยมในภาวะปกติแต่ท่านปฏิเสธตำแหน่งประมุขสงฆ์ไทยด้วยเหตุผลเฉพาะตัวและผู้ถือศักดิ์และสิทธิ์ต่อจากท่านก็ดำเนินการตัดสินใจทำนองเดียวกัน เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปไม่เพียงในไทยแลนด์แดนพุทธต่อเรื่องราวของพระพิมลธรรมผู้ผ่านมรสุมอันเป็นโศกนาฏกรรมทางการเมืองการศาสนาในเผด็จการถึงสามยุคจอมพล กรณีการเมืองพระยุค สองพันห้าร้อย ที่ไม่เพียงทำลายพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเท่านั้นแต่เป็นการปู้ยี่ปู้ยำศาสนาที่พระศาสดาทรงประกาศไว้ด้วยน้ำมือพระผู้ประกาศตนเป็นสาวกเสียเองโดยมีอำนาจรัฐที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเป็นเครื่องมือหรืออีกในหนึ่งคือสะท้อนบทบาทอันสำคัญของอำนาจศาสนาจักรและอาณาจักรในการเป็นเครื่องมือให้กลุ่มบุคคลครองอำนาจและกำจัดฝ่ายตรงข้ามหรือสนองประโยชน์พวกพ้องตัวเองได้อย่างง่ายดายทุกฝ่ายที่มีบทบาทต่อการสถาปนาพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบของสยามในยามนี้จึงจำเป็นต้องตั้งสติหวนดูประวัติศาสตร์วงการศาสนาเพื่อไม่ให้มีตราบาปและไม่ให้ซ้ำรอยกรรมที่ผู้มีอำนาจรัฐและพระที่เรืองอำนาจได้สร้างความอัปยศไว้ ตำนานของพระพิมลธรรมถือเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมที่อ้างตัวว่าเป็นเมืองพุทธแม้ว่ามันได้เคยเกิดขึ้นแล้วอย่างปฏิเสธไม่ได้ก็ตามที วิสรุตบุญญา ทีวียี่สิบสี่ สถานีประชาชน รายงาน